เอาสามตัว สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ พบกับผมมื้อเก่านะครับ ช่องไอดินกินอีสานครับหากินไปอีสานบ้านเฮาแบบบ้านๆครับ อันนี้อยู่ข้างหลังเป็น เสียวนะครับ เป็นห้วยเป็นเสียวครับเป็น ที่กักน้ำครับ น้ำกำลังบกแล้วครับผม พอมีปลาครับข้างหลังนะมีปลาบอลมีปลาอย่างอยู่ มื้อนี้เฮาบ่ได้ออกมาว่านแหนะครับสิพาออกมาเอามิมมื้อนั้นขี่รถมาเล่นอยู่นี่ครับทางหลังบ้านทางหลังออ ทางคลองหลังบ้านนะครับ อันนี้มีเสียว สิพาออกมาเอามิมครับ มิมอยู่ข้างหลังครับอยู่ข้างหลังกงไม้เขาเห็นไปแล้ว สิพาเบิ่งช่วงบรรยากาศก่อนครับบรรยากาศกำลังดี บรรยากาศยามแลงครับ อากาศเย็นสบายดีครับ บรรยากาศร่มรื่นครับผมอยู่บ้านเฮาบ้านนอก บ่ได้วุ่นวายคือในเมืองเนาะครับ บ่ได้แออัดมีหยังก็หากินครับน้ำห้วยน้ำคลองครับ นี่นะครับเฮาขี่ลงมาแป๊บหนึงเฮาก็มาฮอดหม้องนี้เฮาพอมิมไว้แล้วครับ อยู่ต้นน้ำขามแปรครับหรือว่าขามเทศเนาะครับ ภาษาไทยเอิ้นขามเทศครับแถวบ้านผมเอิ้นขามแปร ฮังไงอยู่เด้เนี่ย เห็นไหมครับดำๆนะครับ ฮังมิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อเลยบัดเนี่ย อยู่ต้นน้ำครับต้องปีน บวบ ก็ได้กิน อาหารก็ได้ขอพ่อใหญ่ไปแล้วครับ อันนี้มันอยู่หน้าพ่อใหญ่เพิ่นครับก็เลยขอเพิ่นแล้วครับ
ไปกินไข่หมูแดงก็เจียวไป
ได้กินอยู่ครับ
อ๋อ
นี่สิมาขอมิมพ่อใหญ่ก่อนนี่กินมิม
ใช่ ดีที่สุดในบัตรเทียมนะดูนะสามคนดีป่ะตัว
การขึ้นนะครับ อาจจะมีน้ำสักหน่อยใส่เกลือดีกว่าใส่เกลือขึ้นได้หรอวะ นะครับได้เวลาบูแล้ว เป่าเด้อเป่า เอาละครับผมขึ้นมากันเทิงแล้ว เป่าควันใส่มันแล้วครับ น้ำหนาด้วยควันครับผม เดี๋ยวเพิ่งให้มันถือควันก่อน นี่ครับแต่เขาเป่ามิมเป่าควันใส่มิมนะครับ มันก็สิแตกตัวมันก็สิตื่นเขาเนาะครับ เอาละครับแป๊บนึงขอ กล่องมานิ่ง นี่ครับผมพัง สีขาวๆเลยครับ ขาวๆกำลังพ่อยกินนี่นะ เดี๋ยวเขามาลุ้นกันไม่น้ำหวานมาเนาะ นี่ครับเป่าคนใส่ตัดกิ่งเขามาหอดแล้วครับ ลักษณะเนาะครับที่ยังมันเป็นห้างสองชั้นครับแบบนี้ ห้างหน่อยออกมาชั้นหนึ่งแล้วก็ห้างใหญ่เนาะครับ น้ำหวานอยู่ข้างเทิงครับยังเหลียวว่าท่านได้เห็นเลย มันย้อนแสงนิดนึงครับ ช่วงค่ำแล้วมันเลยมืด เดี๋ยวขอตัดลงมาก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยเบิ่งข้างล่างครับ นั่นตัวเอาก็แล้วแม่นึง มาเมื่อไกลครับยางว่าหนีเลย อยู่คนลงไปก่อน เอาถือเอาเลย ปวดเลยนะ ใส่มือกูแม่หนึ่งเลย เอาละครับผมลงมาข้างล่างแล้ว ใส่มือแม่หนึ่งได้มั้ยขั้นยินๆเลย เดี๋ยวเป่าควันสิมันจังนะครับมันได้เนี่ยตื่นควันสิมันก็ดื้อแท้ หมู่บ้านหมู่ก่อนมันมีฝนตกมากครับเฮ็ดให้มิมให้ถ้าฮอดหนาฝนเนี่ยมิมมันสิดูครับ เราต้องมีคน เจ็บมือปวดเลยวะ เดี๋ยวจะหาน้ำเคลียร์กัน มาดูกันใกล้ๆเลยครับ เอากูอีกแล้วสามตัว เพราะมันคือแข็งกับกูแค่ โอ้จับเขาอีกแล้วบ้าน ออกจากมือกูเลย ดวลกับสามแม่ได้ถุงมือนี่ก็เถอะ นี่ครับผมออกมาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งเป็นมิมสองแฉกออกมาแล้วครับเท เป็นแฉกออกมาเลยครับเท เยี่ยมครับน้ำหวานพ่อมีเขาเมื่อไกลน้ำหวาน สู้มึงน้ำหวาน โดนไปประมาณ3แมวหันอยู่เล็บอยู่มือ โอเคครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ